อีก สาม ข้อผิดพลาดที่คนทำธุรกิจส่วนใหญ่จะต้องเจอนะครับ โค้ชบีเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้แล้วใน สอง คลิปนะครับ และวันนี้จะเป็นคลิปภาคต่อคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ที่จะมาบอกให้ฟังอีก สาม ข้อครับ ที่คนทำธุรกิจส่วนใหญ่จะต้องเจอนะครับ และอาจทำให้ธุรกิจถึงขั้นเจ๊งเลยก็ได้นะครับ ข้อผิดพลาดประการที่ หนึ่ง นั่นก็คือเข้าถึงกลุ่มลูกค้าตัวเองไม่ได้ครับ หลายคนเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ไม่เคยโฟกัสกลุ่มตลาดที่เหมาะสมครับ ใช้วิธีทุกคนเป็นลูกค้าหมดคุณอย่าลืมนะครับ ไม่มีธุรกิจไหนครับ สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้หมดทุกคนครับ คุณต้องเริ่มจาก niche market หรือกลุ่มตลาดกลุ่มเล็กๆที่คุณถนัดก่อนครับ แล้วคุณค่อยๆโตธุรกิจคุณจากกลุ่มลูกค้ากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ ขยายไปยังตลาดที่กว้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณขายเสื้อผ้านะครับ คุณอาจจะโตจากการขายเสื้อผ้าเซ็กซี่ก่อนครับ เจาะกลุ่มโฟกัสกลุ่มนั้นๆไปก่อนครับ มันจะทำการตลาดได้ง่ายขึ้น คนกลุ่มกลุ่มนั้นจะรู้จักคุณได้เร็วขึ้น และเมื่อคุณเริ่มขายเสื้อผ้าเซ็กซี่ไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วคุณอยากแตกลายไปขายเสื้อผ้าแนวอื่น ตอนที่คุณมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว มันจะทำได้ง่ายกว่าครับ แต่ไม่ใช่ไม่โฟกัสอะไรเลย ทุกคนเป็นลูกค้าคุณหมด คุณขายเสื้อหมดทุกแนวในตอนเริ่มต้นแบบนี้แหละครับ มันจะทำให้คุณโตช้าครับ ข้อผิดพลาดประการที่สองนะครับ สินค้าไม่เป็นที่ต้องการของตลาด จริงๆนะครับ หลายคนทำธุรกิจเนี่ยรู้แต่ว่าตัวเองถนัดอันนี้ ตัวเองมีฝีมืออย่างเช่น ตัวเองเนี่ยไปได้สูตรทำขนมหวานมาจากคุณตาคุณยายนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เอามาเปิดร้านขนมหวาน โดยไม่รู้เลยครับว่าตลาดต้องการไหม ไม่เคย test ตลาดก่อนนะครับ ไปซื้อสินค้ามาแล้วก็เอามาโพสต์ขายหน้าเพจ หรือมาเปิดร้านขายเลย โดยไม่ศึกษาความต้องการของตลาดเลยครับทำแบบไม่มีประสบการณ์ทำแบบไม่มีความรู้ไม่เคย test ตลาด พอมาเริ่มต้นทำไปสักพักก็เจ๊ง ก็มาท้อก็หมดกำลังใจ แล้วลูกศิษย์โค้ชหลายคนเป็นแบบนี้แหละครับ คือเริ่มต้นแบบไม่มีความรู้ ไปลงทุนซื้อของมาขายก่อน แล้วก็ขายไม่ได้ แล้วก็ท้อ แล้วก็บ่นว่าตัวเองไม่เหมาะกับการทำธุรกิจ แล้วก็เลิกล้มไปในที่สุด ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วมันมีช่องทางที่ดีกว่านั้น ที่ถูกต้องกว่านั้น แต่หลายคนไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้า หรือความต้องการของตลาดได้ยังไง ไม่เคย test ตลาดนี่แหละครับ คือข้อผิดพลาดประการใหญ่มากเลยนะครับสำหรับคนเริ่มต้นทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ คุณต้องโฟกัสให้ได้ก่อนครับว่ากลุ่มลูกค้าคุณคือใคร และคุณจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าคุณได้อย่างไร คุณจะขายดีและไม่มีทางติดสต็อกแน่นอนครับ และข้อผิดพลาดประการที่สามเลยนะครับ คือคิดแต่จะเอาผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียว คุณอย่าลืมนะครับว่ายิ่งธุรกิจคุณเป็นสตาร์ทอัพยัง no name ยังไม่มีคนรู้จักคุณยังไม่เป็นที่เชื่อถือ ยังไม่รู้ว่าคุณคือใคร ยังไม่รู้ว่าสินค้า คุณคุณภาพดีแค่ไหน คุณจะคิดแต่เอาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ คนที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ต้องรู้จักให้ก่อนเสมอครับ ให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆครับ อย่างเช่นถ้าคุณขายต้นไม้ คุณขายต้นตะบองเพชร แล้วคุณก็โพสต์ขายโพสต์ขายหวังกำไรมาอย่างเดียวแบบนี้ไม่มีใครซื้อคุณหรอกครับ แต่ถ้าคุณรู้จักให้เขาก่อนนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกต้นกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรมีกี่ประเภท แบบไหนเหมาะกับอยู่ในบ้าน แบบไหนเหมาะกับอยู่กลางแจ้ง แบบไหนชอบน้ำน้อย แบบไหนชอบน้ำมาก สร้างชุมชนขึ้นมาครับ ให้ความรู้ ให้ความน่าเชื่อถือ มันจะทำให้คุณเนี่ยค่อยๆสะสมฐานลูกค้าไปเรื่อยๆ คนที่มาติดตามคุณแรกๆเขาฟังคุณไปทุกวันทุกวัน เฮ้ยไอ้นี่มันรู้จริง เฮ้ยไอ้นี่มันแน่ เขาก็เริ่มเชื่อใจคุณ แล้วพอเขาอยากจะซื้อของชิ้นนั้นเมื่อไหร่ เขาจะคิดถึงเพจคุณก่อน เพราะฉะนั้นจำเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าคุณอยากขายได้ คุณต้องรู้จักให้เขาก่อนครับ ไม่ว่าจะให้ด้วยรูปแบบไหนก็ตามนะครับ แล้วคุณจะมีกำไรตามหลังมาเองครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์เอาไว้เลยนะครับ ทางช่อง YouTube ก็มีแล้วนะครับ ชื่อช่องเดียวกันเลยโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ทาง ไอ จี TikTok ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับ กดติดตามเอาไว้เลย จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชบีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์